คุณผู้ฟังครับ วันนี้ผมมีเรื่องที่ฟังมาแบบสดๆร้อนๆเลยนะ จากพี่คนหนึ่งที่ผมขอเรียกว่าคุณแบงค์ละกัน แกยืนยันเองว่าเจอมากับตัวแบบขนลุกขนชันเลยล่ะครับ แล้วตอนที่เล่าให้ผมฟังเนี่ย แกก็ยังไม่หายขนลุกเลย เรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นที่โรงแรมเก่าๆแห่งหนึ่งในต่างจังหวัด ย้อนไปประมาณ 6-7 ปีที่แล้วนี่แหละ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ฟัง คุณแบงค์แกมีแฟนอยู่คนหนึ่งชื่อว่าคุณมิว คุณมิวเนี่ยเป็นคนจังหวัดนั้นเลยนะ แต่ทั้งคู่มาทำงานอยู่กรุงเทพ คบกันอยู่ที่นี่แหละ แล้ววันหนึ่งคุณมิวก็ได้รับข่าวร้ายว่าคุณปู่เธอเสียชีวิตแบบกระทันหัน ก็เลยต้องรีบกลับบ้านไปช่วยจัดงานศพ แล้วดูท่าจะอยู่ยาวเลยนะ เพราะต้องดูแลคุณย่าที่เหลืออยู่คนเดียวด้วย คุณแบงก์ก็เข้าใจดีเลยนะครับ เรื่องครอบครัวมันสำคัญ แกก็บอกแฟนไปเลยว่าไม่ต้องห่วง ให้จัดการเรื่องที่บ้านให้เรียบร้อย ส่วนตัวแกเองก็จะหาเวลาไปเยี่ยมให้ได้ อย่างน้อยเดือนละครั้งก็ยังดี แต่ปัญหามันมีนิดนึงครับคุณผู้ฟัง คือบ้านคุณมิวเนี่ยค่อนข้างหัวโบราณ แถมห่วงลูกสาวมากๆด้วย คุณมิวก็เลยไม่เคยพาคุณแบงค์ไปเปิดตัวกับที่บ้านอย่างเป็นทางการเลย มันก็เลยกลายเป็นว่าทุกครั้งที่คุณแบงค์ไปหาคุณมิวที่ต่างจังหวัด แกก็ต้องไปหาโรงแรมเปิดห้องนอนค้างคืนเองตลอด ไม่สามารถไปพักที่บ้านแฟนได้ ช่วง 3 เดือนที่ผ่านมา คุณแบงค์ก็จะมีโรงแรมประจำที่ไปพักอยู่แล้วครับ เป็นโรงแรมที่ราคาไม่แพง เดินทางสะดวกสบายดีเลย แต่ครั้งที่คุณผู้ฟังกำลังจะได้ฟังเรื่องต่อไปนี้เนี่ย มันไม่ใช่โรงแรมเดิมที่แกเคยไปพักนะ แล้วเหตุการณ์ในครั้งนี้ มันก็เปลี่ยนประสบการณ์การนอนโรงแรมต่างจังหวัดของคุณแบงค์ไปตลอดชีวิตเลยทีเดียวครับ วันเกิดเหตุเป็นวันศุกร์ครับ คุณแบงค์กะว่าเลิกงานเย็นปุ๊บ จะรีบออกเดินทางไปร่วมงานศพคุณปู่แฟนทันทีเลย แต่กลายเป็นว่าวันนั้นมีงานด่วนเข้าบริษัท แกก็เลยต้องอยู่เคลียร์งานจนดึกดื่น พอกลับถึงห้องพักก็รีบเก็บของแบบลนๆเลยครับคุณผู้ฟัง แล้วเรื่องมันก็เกิดขึ้นตรงนี้แหละ ด้วยความรีบเนี่ย แกดันลืมสร้อยพระที่คุณพ่อให้มาตั้งแต่เด็กๆ ซึ่งปกติคุณแบงค์จะใส่ติดตัวไว้ตลอดเลยนะ เพราะเชื่อว่ามันช่วยคุ้มครองป้องกันอันตรายต่างๆให้กับแกได้ มารู้ตัวอีกทีก็ตอนที่ขึ้นไปนั่งบนรถตู้โดยสารแล้ว แต่ในใจตอนนั้นแกก็ปลอบใจตัวเองนะครับว่า เออ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง คืนเดียวเอง เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับแล้ว ใครจะไปคิดล่ะครับว่าไอ้คืนเดียวที่แกคิดว่าไม่เป็นไรเนี่ย มันจะกลายเป็นค่ำคืนที่แกต้องจดจำไปจนวันตาย คุณแบงค์เดินทางจากกรุงเทพไปถึงจังหวัดนั้นก็เกือบๆจะตีหนึ่งแล้วล่ะครับคุณผู้ฟัง พอลงจากรถตู้ปุ๊บ ก็รีบโบกสามล้อเครื่องให้ไปส่งที่โรงแรมประจำทันทีเลยครับ แต่พอไปถึงพนักงานที่เคาน์เตอร์ก็แจ้งข่าวร้ายให้ฟังว่าห้องพักเต็มหมดแล้ว คุณแบงก์ก็งงเลยสิครับ มาพักที่นี่ทุกเดือนไม่เคยเจอเหตุการณ์ห้องเต็มมาก่อน พนักงานก็เลยอธิบายให้ฟังว่าช่วงนั้นมันมีงานสัมมนาครูในจังหวัดพอดี ห้องพักในตัวเมืองส่วนใหญ่ก็เลยถูกจองจนเกลี้ยง เอาละสิครับทีนี้คุณแบงค์งานเข้าแล้ว แกก็เลยให้พี่คนขับสามล้อคนเดิม ช่วยพาไปตระเวนหาโรงแรมอื่นที่อยู่ไม่ไกลกัน ปรากฏว่าเต็มทุกที่เลยครับ แกเริ่มจนปัญญาแล้วตอนนั้น เลยลองถามพนักงานของโรงแรมแห่งที่3ดูว่า พอจะแนะนำโรงแรมอื่นที่น่าจะยังพอมีห้องว่างเหลืออยู่บ้างไหม พนักงานสาวคนนั้นก็เลยแนะนำโรงแรมอีกแห่งหนึ่งมาให้ครับ บอกว่าอยู่ไม่ไกลจากตรงนั้นสักเท่าไหร่ คนขับสามล้อน่าจะรู้จัก คุณแบงค์ได้ยินแบบนั้นก็ไม่รอช้าครับ รีบบอกให้พี่สามล้อไปส่งที่โรงแรมนั้นทันที แต่คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับ พี่คนขับสามล้อแกทำหน้าแปลกๆนะ แล้วก็หันมาถามคุณแบงค์ด้วยน้ำเสียงเหมือนไม่ค่อยแน่ใจว่า แกจะไปพักที่โรงแรมนั้นจริงๆหรอ คุณแบงค์ก็เลยถามกลับไปว่ามันมีอะไรหรือเปล่าครับพี่ คนขับสามล้อก็อ้ำๆอึ้งๆอยู่พักหนึ่ง แล้วก็ตอบมาแค่ว่ามันไม่มีอะไรมากหรอก แค่โรงแรมมันเก่าๆหน่อย คนแถวนี้เขาไม่ค่อยนิยมไปพักกันสักเท่าไหร่ แต่ตอนนั้นคุณแบงค์ไม่ได้คิดอะไรมากแล้วครับ คิดอยู่อย่างเดียวว่าขอแค่ให้มีที่ซุกหัวนอนในคืนนี้ก็พอแล้ว มันดึกมากแล้วด้วย แล้วก็เหนื่อยเกินกว่าที่จะไปตระเวนหาที่พักอื่นอีกต่อไป พอรถสามล้อเลี้ยวเข้าไปจอดเทียบที่หน้าโรงแรมดังกล่าวเท่านั้นแหละครับ คุณแบงค์เล่าให้ผมฟังอีกว่า แกถึงกับอึ้งไปพักใหญ่เลย สภาพของโรงแรมมันเป็นตึกสี่ชั้นเก่าๆครับคุณผู้ฟัง สีที่ทาอยู่ด้านนอกอาคารนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ มันหลุดล่อนออกมาเป็นแผ่นๆ แถมยังมีคราบตะไคร่น้ำเกาะอยู่ทั่วไปหมด ดูเผินๆแล้วเหมือนตึกร้างที่ถูกปล่อยทิ้งไว้นานหลายปี ลานจอดรถก็กว้างขวางนะครับ แต่ก็มีรถจอดอยู่แค่3คันถ้วน ลักษณะตัวตึกมันจะยาวๆคล้ายกับหอพักนักศึกษาสมัยก่อน ชั้นล่างสุดเป็นที่จอดรถ ส่วนชั้นบนขึ้นไปก็เป็นห้องพักเรียนกันไป พอคุณแบงค์ก้าวเท้าเข้าไปในส่วนของล็อบบี้โรงแรมเท่านั้นแหละครับ กลิ่นอับชื้นนี่โชยมาปะทะจมูกทันทีเลย มันเป็นกลิ่นเหมือนตึกที่ถูกปิดตายไว้นานๆ ไม่ได้ระบายอากาศ แสงไฟในล็อบบี้ก็สลัวๆออกสีเหลืองส้ม แถมยังกระพริบวูบวาบอยู่ตลอดเวลา เหมือนหลอดไฟใกล้จะขาดเต็มที ที่เคาน์เตอร์มีพนักงานอยู่2คนครับ เป็นผู้ชายอายุราวๆ50กว่าปี ผมขอเรียกแกว่าพี่จันนะครับ กับผู้หญิงอีกคนหนึ่งอายุน่าจะ20ปลายๆ ผมขอเรียกเธอว่าน้องฝนก็แล้วกัน ทั้งคู่ใส่เสื้อผ้าธรรมดาครับ ไม่ได้อยู่ในชุดยูนิฟอร์มของโรงแรมแต่อย่างใด ดูจากลักษณะแล้วพี่จันน่าจะเป็นเจ้าของ ส่วนน้องฝนก็น่าจะเป็นญาติที่มาช่วยงาน คุณแบงค์แกก็เดินตรงเข้าไปสอบถามเลยว่าพอจะมีห้องว่างเหลืออยู่บ้างไหม พี่จันก็ตอบกลับมาว่ามีห้องว่างจะพักกี่คืน คุณแบงค์แกมองดูสภาพโดยรวมของโรงแรมแล้วมันช่างไม่น่าไว้วางใจเอาเสียเลยครับ ทั้งกลิ่นทั้งแสงไฟที่ดูวังเวง ก็เลยตัดสินใจบอกไปว่า ขอพักแค่คืนเดียวก็แล้วกัน พี่จันก็แจ้งราคามาว่าห้องพักคืนละ400 บาทเป็นห้องแอร์ด้วยนะ คุณแบงค์นี่ถึงกับตาโตเลยละครับ ราคามันถูกมาก เพราะปกติโรงแรมอื่นในตัวเมืองต้องมีอย่างน้อย 800-1,000 บาทต่อคืน แกก็เลยถามย้ำเพื่อความแน่ใจอีกครั้งว่าห้องแอร์จริงๆเหรอครับ แล้วห้องพักอยู่ชั้นไหน พี่จันก็ตอบกลับมาด้วยเสียงเรียบๆว่าอยู่ชั้น3ครับเป็นห้องสุดท้ายสุดทางเดินเลย ในจังหวะนี้เองครับคุณผู้ฟัง น้องฝนที่นั่งอยู่ข้างๆเคาน์เตอร์เนี่ย แกหันควับไปมองหน้าพี่จันทันทีเลย คิ้วของเธอขมวดเข้าหากันแน่น เหมือนกับว่าไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจของพี่จันสักเท่าไหร่ คุณแบงค์แกก็สังเกตเห็นอาการนั้นนะครับ แต่ก็พยายามคิดในแง่ดีว่าคงไม่มีอะไรหรอกมั้งชั้น3เอง เดินขึ้นบันไดไปก็ไม่น่าจะลำบากอะไรมาก พี่จันยื่นกุญแจห้องพักให้คุณแบงค์ แล้วก็บอกให้เดินขึ้นบันไดไปได้เลย ห้องพักอยู่สุดทางเดิน ไม่มีพนักงานเดินไปส่งนะครับ คุณแบงค์รับกุญแจมาแล้วก็เดินไปยังบันได ซึ่งเป็นบันไดไม้เก่าๆครับคุณผู้ฟัง เหยียบลงไปแต่ละชั้น ก็ได้ยินเสียงไม้ลั่นเอียดอาร์ตลอดทาง แสงไฟตรงโถงบันไดนี่ก็สลัวสุดๆ กลิ่นอับชื้นก็ยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนคุณแบงค์รู้สึกขนลุกซู่ขึ้นมาโดยไม่มีสาเหตุ แต่แกก็ยังพยายามปลอบใจตัวเองว่า คืนเดียวเท่านั้นแหละนะ ทนทนเอาหน่อย พอเดินขึ้นไปถึงห้องพักบนชั้น3คุณแบงค์เปิดประตูเข้าไป สภาพภายในห้องนี่มันย่ำแย่กว่าที่แกจินตนาการไว้หลายเท่าเลยครับ เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นในห้องเก่าคร่ำคร่า เตียงไม้ก็ดูผุๆ ผ้าปูที่นอนก็มีคราบเหลืองเป็นดวงๆ มีโต๊ะเครื่องแป้งแบบจีนโบราณตั้งอยู่ พร้อมกระจกเงาบานใหญ่ แต่บานกระจกนั้นก็แตกร้าวตรงมุม ทีวีก็เป็นแบบจอแก้วรุ่นโบราณ กลิ่นในห้องนี้เหมือนกับว่าไม่มีใครเคยเข้ามาพักนานเป็นปีๆ คุณแบงก์ก็ได้แต่ส่ายหัวให้กับสภาพที่เห็น แล้วก็คิดในใจว่าคงเป็นไปตามราคาแล้วนะ ถูกขนาดนี้ สภาพมันก็ได้ประมาณนี้แหละ แกตัดสินใจแน่วแน่เลยว่า พรุ่งนี้เช้าจะต้องรีบย้ายออกไปหาโรงแรมอื่นพักอย่างแน่นอน จากนั้นคุณแบงก์ก็เปิดกระเป๋า เอาเสื้อผ้าออกมาแขวนในตู้ ซึ่งตู้ก็ส่งเสียงดังแอดแอดเหมือนบานพับขึ้นสนิมไปหมดแล้ว แล้วแกก็เข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำที่น้ำไหลแบบเอื่อยๆ สภาพก็เก่าจนไม่อยากจะบรรยาย อาบน้ำเสร็จก็รีบกระโดดขึ้นเตียงนอนทันทีครับ ด้วยความเหนื่อยล้าจากการทำงานและการเดินทางมาทั้งวัน แกก็เลยผล็อยหลับไปอย่างรวดเร็ว หลับไปนานแค่ไหนคุณแบงก์ก็ไม่ทราบได้นะครับ มารู้สึกตัวตื่นอีกทีก็ตอนได้ยินเสียงต๊อกต๊อกเบาๆดังขึ้น มันเหมือนมีใครสักคนกำลังมาเคาะที่กระจก คุณแบงค์สะดุ้งตื่นขึ้นมาทันที ในใจก็คิดว่าตัวเองอาจจะหูแว่วหรือว่าฝันไป แต่แล้วเสียงต๊อกต๊อกมันก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้มันดังชัดเจนเลยครับว่ามาจากทางโต๊ะเครื่องแป้งที่มีกระจกเก่าๆบานนั้นตั้งอยู่ แกพยายามจะลืมตาขึ้น แต่กลับรู้สึกว่าร่างกายมันหนักอึ้งไปหมด ขยับเขยื้อนไม่ได้เลยแม้แต่น้อย หายใจก็ติดขัดลำบาก อาการแบบนี้มันเหมือนกับที่คนเขาเรียกกันว่าผีอำอย่างชัดเจนเลยล่ะครับ คุณแบงค์เคยมีประสบการณ์โดนผีอำมาก่อนนะครับ แต่แกบอกว่า ครั้งนี้มันหนักหนาสาหัสกว่าทุกครั้งที่เคยเจอมาในชีวิต แกพยายามดิ้นรนสุดชีวิต แต่ก็ทำได้เพียงแค่ลืมตาขึ้นมองเท่านั้น ในความมืดสลัวของห้องพักคืนนั้นเองครับคุณผู้ฟัง คุณแบงค์เล่าว่า แกเห็นเงาของคนยืนอยู่ที่หน้ากระจกบานนั้น เป็นเงาของผู้ชายรูปร่างผอมสูง ผมเผ้ารุงรัง ใส่เสื้อเชิ้ตเก่าๆ แล้วเงาร่างนั้นก็ค่อยๆหันหน้ามาทางคุณแบงค์ ดวงตาของเงาที่สะท้อนในกระจก มันขาวโพลนไปหมดเลยครับ ไม่มีแววตาของคนอยู่เลยแม้แต่น้อย แล้วเงาร่างนั้นก็เอ่ยปากกระซิบด้วยน้ำเสียงที่แหบพร่า และเย็นจับทั่วหัวใจ เนื้อความประมาณว่า อยู่กับกู คุณแบงค์ได้ยินแค่นั้นหัวใจก็หล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มเลยครับ สติสตางค์แทบจะหลุดลอยไปหมดแล้ว แต่มันยังไม่หยุดแค่นั้นครับคุณผู้ฟัง เงานั้นมันค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากหน้ากระจก แล้วเดินตรงมาที่เตียง จากนั้นมันก็นั่งลงข้างๆตัวคุณแบงค์เลย แกบอกว่ารู้สึกได้ถึงแรงยวบของเตียงที่ยุบลงไปจริงๆ เหมือนมีคนมานั่งทับอยู่ข้างๆ ผู้ชายคนนั้นค่อยๆก้มหน้าลงมามองคุณแบงค์ในระยะประชิด ดวงตาสีขาวโพลนน่าสะพรึงกลัวของมัน จ้องเขม็งมาที่แก แล้วก็กระซิบย้ำด้วยน้ำเสียงเดิมอีกครั้ง ความหมายก็ประมาณว่า ห้องนี้เป็นของกู ใครใช้ให้มึงมานอนที่นี่ คุณแบงค์เล่าว่า ตอนนั้นแกกลัวจนตัวสั่นไปทางล่างแล้วครับ สิ่งแรกที่นึกถึงขึ้นมาได้ในสถานการณ์แบบนั้นก็คือสร้อยพระที่คุณพ่อให้มา ซึ่งแกดันลืมไว้ที่กรุงเทพ จากนั้นก็นึกถึงหน้าคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็นึกถึงบทสวดมนต์ต่างๆที่เคยจำได้ แกพยายามรวบรวมสติทั้งหมดที่มีอยู่น้อยนิดในตอนนั้น ท่องนะโมตัสสะ ซ้ำไปซ้ำมาอยู่ในใจ ท่องอยู่เป็นนานสองนานเลยครับ ในที่สุด เสียงเคาะกระจกปริศนานั้นก็เงียบหายไป ความรู้สึกหนักอึ้งที่กดทับร่างกายของแกอยู่ ก็เริ่มค่อยๆคลายลง คุณแบงค์เริ่มขยับมือได้ แกนับอยู่ในใจ 1 2 3 แล้วก็สปริงตัวลุกพรวดพราดออกมาจากเตียงทันทีเลยครับ คว้ามาได้แค่กระเป๋าสตางค์กับโทรศัพท์มือถือเท่านั้นแหละครับ เสื้อผ้าข้าวของอะไรไม่สนใจแล้วตอนนั้น วิ่งออกจากห้องพักแบบไม่คิดชีวิตเลย แสงไฟตรงทางเดินก็ยังสลัวๆเหมือนเดิม วิ่งลงบันไดไม้เก่าๆนั่น ก็แทบจะสะดุดล้มขมำหลายครั้ง พอวิ่งลงมาถึงชั้นล่างตรงล็อบบี้ เห็นพี่จันกับน้องฝนนั่งอยู่ที่เดิมไม่ไปไหน คุณแบงก์ก็ตะโกนลั่นออกมาด้วยความโมโหเลยครับทำนองว่า นี่มันเรื่องอะไรกันครับ ห้องพักนั้นห้องนั้นมันมีผี พวกคุณก็รู้เรื่องนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ พี่จันถึงกับหน้าซีดไปเลย ส่วนน้องฝนก็เอาแต่ก้มหน้านิ่งไม่ยอมพูดอะไร คุณแบงค์ยังคงโมโหไม่หาย ตะโกนถามต่อไปอีกว่า แกเจอผู้ชายอยู่ในห้อง มันมากระซิบอยู่ข้างหูเลย มันบอกว่าห้องนั้นเป็นของมัน พวกคุณรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าห้องนั้นมันเฮี้ยน พี่จันรีบยกมือไหว้คุณแบงค์ปลกๆ แล้วก็พูดจาขอโทษขอโพยเป็นการใหญ่ แต่คุณแบงค์ยังไม่ยอมง่ายๆครับ ด้วยความที่ยังทั้งโกรธทั้งกลัวอยู่ แกก็เลยท้าทายไปว่า ถ้าห้องนั้นมันไม่มีอะไรจริงๆ คุณก็ลองขึ้นไปเอาเสื้อผ้าของผมที่ยังอยู่ในตู้ออกมาให้หน่อยสิ น้องฝนที่นั่งเงียบอยู่นานถึงกับหน้าเสียหนักกว่าเดิม หันไปมองหน้าพี่จันด้วยแววตาตื่นๆ พี่จันก็มีท่าทีอึกอักอยู่พักใหญ่ สุดท้ายก็ตัดสินใจยอมเล่าความจริงทั้งหมดให้คุณแบงค์ฟัง พี่จันแกเล่าว่า โรงแรมแห่งนี้จริงๆแล้ว เป็นมรดกตกทอดมาจากคุณพ่อของแก สมัยก่อนเคยรุ่งเรืองมากครับ แต่เมื่อประมาณ 12 ปีก่อน มันเคยเกิดเรื่องสยองขึ้น มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าตั้ม มาเปิดห้องพักแล้วก็เกิดทะเลาะกับเพื่อนอย่างรุนแรง น่าจะเป็นเรื่องเงินเงินทองทอง สุดท้ายนายตั้มก็ถูกเพื่อนใช้ของมีคมแทงจนเสียชีวิตคาห้องพักชั้น 3 ห้องนั้นนั่นแหละครับ ศพของแกถูกทิ้งไว้ในห้องนานถึง 3 วันกว่าจะมีคนมาพบ ส่วนคนร้ายก็หนีลอยนวลไปได้จนถึงทุกวันนี้ คดีก็ยังปิดไม่ลง พี่จันเล่าต่อว่า นับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมครั้งนั้น โรงแรมก็แทบจะกลายเป็นโรงแรมร้าง ไม่มีแขกคนไหนกล้าเข้ามาพักอีก ชาวบ้านแถวนั้นก็ลือกันว่า มักจะเห็นเงาของนายตั้มวนเวียนอยู่ในห้องนั้นอยู่บ่อยๆ บางคืนก็ได้ยินเสียงคนเคาะกระจกดังออกมาจากห้อง พี่จันบอกว่า โดยปกติแล้วแกจะสั่งปิดตายชั้น 3 กับชั้น 4 ของโรงแรมไปเลย จะเปิดให้แขกพักเข้าแค่ชั้น 2 เท่านั้น แต่ในช่วงนี้อย่างที่คุณแบงก์ก็รู้ว่าห้องพักในตัวเมืองมันเต็มหมดจริงๆ แกก็เลยไม่มีทางเลือก จำเป็นต้องเปิดห้องนั้นให้คุณแบงค์เข้าไปพัก คุณแบงค์ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วก็ทั้งโกรธทั้งกลัวปนเปกันไปหมดเลยครับ แกถามกลับไปว่า แล้วทำไมถึงไม่ยอมบอกกันตั้งแต่แรก พี่จันก็ตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงรู้สึกผิดว่า แกก็กลัวว่าถ้าบอกความจริงไป คุณแบงค์ก็คงจะไม่กล้าพักที่นี่แน่ๆ ถ้าไม่เปิดห้องนั้นให้เช่า โรงแรมก็คงจะแย่ไปกว่านี้ เพราะไม่มีรายได้เข้ามาเลย คุณแบงค์เลยถามต่อไปว่า แล้วเสื้อผ้าของผมล่ะ ที่ยังอยู่ในห้อง ใครจะขึ้นไปเอาลงมาให้ พี่จันก็บอกว่ายังไงรอให้ฟ้าสว่างก่อน เดี๋ยวแกกับน้องฝนจะอาสาขึ้นไปเอาลงมาให้เอง น้องฝนพอได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับหน้าตื่นตกใจเลยล่ะครับ เหมือนจะบอกว่าพี่จะให้หนูขึ้นไปด้วยเหรอคะ แต่พี่จันก็ยังยืนยันคำเดิม พอฟ้าเริ่มสาง คุณแบงค์ พี่จันแล้วก็น้องฝน ก็ต้องจำใจพากันขึ้นไปที่ห้องพักชั้น3ห้องนั้นอีกครั้ง ตอนนั้นเองที่คุณแบงค์เพิ่งจะสังเกตเห็นว่ามีตะกรุดเล็กๆติดอยู่ที่ขอบกระจกของโต๊ะเครื่องแป้ง กับตรงบานประตูที่เปิดออกไปตรงระเบียงด้วย เมื่อคืนมันมืดมากจนแกมองไม่เห็น คุณแบงค์ก็เลยถามพี่จันว่านี่มันคืออะไร พี่จันก็ตอบว่าเป็นตะกรุดที่พระอาจารย์จากวัดแถวนี้ ท่านให้มาติดไว้เพื่อป้องกันวิญญาณร้าย แต่ดูแล้วตะกรุดก็คงจะเอาไม่อยู่เท่าไหร่ คุณแบงค์ได้ฟังถึงกับส่ายหัว และก็พูดทำนองว่า ถ้ารู้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้ผล แล้วยังจะปล่อยให้คนอื่นขึ้นมาพักที่ห้องนี้อีกทำไม ทั้ง3คนก็ช่วยกันรีบหยิบฉวยเสื้อผ้าของคุณแบงค์ออกจากตู้อย่างรวดเร็วที่สุดครับ ตอนนั้นคุณแบงค์ก็ใจคอไม่ดีเท่าไหร่ กลัวว่าจะต้องเจออะไรอีกหรือเปล่า แต่โชคดีครับที่ไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติอะไรเกิดขึ้นอีก พอลงมาถึงชั้นล่าง พี่จันก็กล่าวขอโทษคุณแบงค์เป็นการใหญ่อีกครั้ง และก็เสนอว่าจะคืนเงินค่าห้องพักให้ แต่คุณแบงค์แกไม่ได้รับเงินนั้นไว้ครับ ถึงแม้ว่ายังจะโกรธอยู่บ้าง ที่โดนหลอกให้ไปนอนในห้องผีสิงแบบนั้น แต่ก็อดสงสารพี่จันไม่ได้เหมือนกัน ดูจากสภาพโรงแรมแล้ว แกก็คิดว่าคงจะลำบากน่าดู คุณแบงค์รีบออกจากโรงแรมแห่งนั้นทันที แล้วก็ไปหาโรงแรมใหม่ที่ดีกว่าเดิมเข้าพัก พอได้สติก็รีบเล่าเรื่องทั้งหมดที่เพิ่งเจอมาสดๆร้อนๆให้คุณมิวแฟนสาวของแกฟัง คุณมิวพอได้ฟังก็ตกใจมาก บอกว่าคุณแบงค์โชคดีมากเลยนะ ที่ยังรอดออกมาได้ หลังจากคืนนั้น คุณแบงค์ก็ไม่ได้เจอเรื่องราวอะไรแปลกๆอีกเลย แต่แกก็ไม่ลืมที่จะไปทำบุญที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดนั้น เพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้กับวิญญาณของนายตั้ม โดยหวังว่าเขาจะได้รับผลบุญ และได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีเสียที เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ฟัง เรื่องราวของคุณแบงค์ที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ มันน่าขนหัวลุกจริงๆใช่ไหมล่ะครับ นับว่าโชคดีมากที่คุณแบงค์แกยังพอมีสติอยู่บ้างในสถานการณ์แบบนั้น ไม่อย่างนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ถ้าคุณผู้ฟังท่านไหนเคยมีประสบการณ์ไปเจอเรื่องราวลี้ลับในโรงแรม หรือตามที่พักต่างๆ ก็ลองแบ่งปันประสบการณ์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับคืนนี้ก็ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านนอนหลับฝันดีนะครับ หรือถ้าอยากได้บรรยากาศหลอนๆก่อนนอน ก็ลองนึกถึงห้องพักชั้น3 ห้องสุดท้ายห้องนั้นดูก็ได้นะครับ สวัสดีครับ